ครับก็ 30 ตุลานะครับ ฝากอนงค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าจริงๆอ่ะเริ่มก่อนธุรกิจเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ธุรกิจก็สบายดีครับก็
ค่ะ
ใช่มันเป็นวิตามินมันต้องกินแล้วมันดูสุขภาพดี
ครับ
เออ
ตรงนี้มีบูธนะครับ ถ้าพี่ๆแบบว่า
ได้ชิมทุกคนแล้ว
อ๋อโอเคครับ
ใช่บลูเบอร์รี่ดีสุดหวานน้อย
ครับดีใจที่ชอบแต่ว่าไม่มีน้ำตาลเลยนะครับ
เออ ใช่ค่ะ
ครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างมันได้ประมาณ2-3
ไม่
เดือนแล้วป่ะ ตั้งแต่เปิดตัว
เอ่อ อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆจะ5 เดือนแล้วครับผมใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับเป้าหมายที่ตั้งไว้
ก็ จริงๆถือว่ายอดขายก็เป็นที่น่าพอใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าถามว่าเป้าหมาย ผมตั้งใจอยากจะไป global ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะขยายไปต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ยังต้องลุยกันอีกครับ
แสดงว่ายอดที่เราตั้งเป้าคือ น่าจะถึงแล้วหรือเปล่า
ยังครับเป้าปีนี้1,500 ล้านครับ
1,500 ล้าน
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้1,400เป็นยังไงบ้างมัน
1,400 ล้าน
<laughs>
1,400 ล้าน
ครับกำลังเดินทางไปครับใช่ใช่กำลังพ้ยายามไปให้ถึงทีมโชคดีที่มีทีมดีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนช่วยกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เมย์ก็เก่ง
โอ ค่ะ
คนยังแซวอยู่มาเพราะว่าเพราะยอดขายแค่เปิดมาไม่กี่เดือนมันก็เป็นร้อยล้านแล้ว
ใช่ครับก็แซวอยู่แต่ว่าก็ ยังไม่ได้เบิกเงินเลยก็คือแบบว่าเอาเงินแบบว่าต่อยอด
อ๋อ
ธุรกิจไปเพราะว่า หมายถึงว่าตัวผมกับพี่เมย์อ่ะก็ยังไม่ได้ ดึง benefit อะไรจากยอดขายอะไรเงี้ยพยายามที่จะเอาใส่เข้าไป
ไปต่อ
support ธุรกิจให้มันไปต่อได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามีอีกเยอะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องจัดการอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะอย่างอนงเราก็เป็นแบบว่า title sponsor นะ
จริงๆอ่ะตอนแรกที่คุยกันอ่ะ อยากจะจัดหนังกลางแปลง
อ๋อ
ของอนงภาคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับว่ามันค่อนข้างกระชั้นชิดก็เลยพยายามอยากจะ support หนัง support ทีมงานเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในทีมงานของอนงอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นแบบว่าผู้กำกับทีมงานทุกๆคนเขาตั้งใจกันมากๆก็เลยอยากจะแบบว่าทำอะไรสนุกๆอะไรเงี้ยแต่พอดีด้วยเรื่องของเวลาเลยไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ก็เลยเป็นวันนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็เลยได้อยู่ตรงนี้
ก็เลยได้อยู่ตรงนี้กันแทนใช่ครับแต่ก็ดีถือว่าได้แบบว่ามาเจอทุกๆคนได้มาเจอพี่ๆทุกคนเอ้ยครับผม
ตอนนี้ก็คือไปลุยธุรกิจแบบ
เต็มตัวเลยหรือเปล่า
เต็มตัวเลยใช่ไหมคะ
ก็
เพราะดูเหมือนแบบ
ธุรกิจเต็มที่ด้วยแล้วก็เรื่องงานแสดงก็ยังมองหาอะไรที่สนุกอยู่เต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ปฏิเสธไม่ปิดกั้นโอกาส
ไม่เลยไม่เลยครับผม มันยังเป็นเส้นทางความฝันที่ผมยังมีอะไรที่อยากทำอีกเยอะมากๆในสายการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอวันนี้คนแซวว่าเป็น CEO ท่านหนึ่งรู้สึกยังไง
<laughs> ก็ขอบคุณดีใจแล้วก็รู้สึกว่ายังแบบว่า มีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะมากโลกธุรกิจ ในยุคที่เศรษฐกิจมันถดถอยเนี่ยมันก็มีอะไรให้ต้องเรียนรู้ อีกเยอะมากครับ
มีความเครียดเกิดขึ้นบ้างไหมคะ พอเข้าไปลุยเต็มๆแล้ว
มากเครียดไหมเหรอครับ
เครียดอยู่ ไม่ตอนนี้จูจีเครียดไม่
เออ
เออใช่ผมรู้สึกว่า ผมรู้พี่อย่าถือสาผมนะครับผมรู้สึกว่าผมกลายเป็นคนจริงจัง
เออ
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าเทียบกับเมื่อ2-3 ปีที่แล้วถ้าสัมภาษณ์หน้า backdrop อะไรอย่างเงี้ยพอถามปุ๊บอ่ะ เราก็จะมีแบบว่าเล่นการยิงมุกอะไรบ้างแต่ว่า
มีมุกมีตบนู่นนี่
พอมาจับ part business ปุ๊บอ่ะมันความเป็น logical ทางความคิดมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงคุณยอมรับคุณเปลี่ยนไป
ผมว่าก็มีส่วนในแง่ของ mindset อะไรอย่างเงี้ยครับ มีส่วน
มันแยกกัน
ได้ชัดเจน
ออก
ออกไหม
ไหม
ได้เพราะว่าเวลาการ
ระหว่าง
บันเทิงกับธุรกิจ
เป็นนักแสดงกับ
ผมว่ามันใช้สมองคนละซีกนะแบบว่าถ้าไป part งานแสดงเราใช้สมองฝั่งสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปทำธุรกิจมันใช้สมองฝั่งตรรกะครับ แล้ว พอ logical thinking มันเยอะอะ เราไม่สามารถ แบบโบ๊ะบะได้เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมจะต้องเตรียมตัวเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเปิดกล้อง เดือนหน้าเนี่ยครับจะต้องเปิดกล้องโปรเจกต์ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็พยายาม balance mindset ให้ได้อยู่
มันเจอจุดตรงกลางบ้างหรือยัง
พยายามอยู่เหมือนกันเพราะว่า เหมือนกับเอาเข้าจริงๆผมก็เพิ่งได้มีโอกาส มาแสดงได้จริงจังเมื่อไม่นานมานี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในแง่ของธุรกิจก็เพิ่งมีโอกาสได้มาจับเต็มตัวไม่นานมานี้มันเหมือนว่า
จับ
part นักแสดงผมก็ยังต้องเรียนรู้ แล้วก็ยังไม่ได้เก่งมากก็มาจับโลกของธุรกิจ ที่ก็ยังไม่ได้แข็งแรงพออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องทรงตัว ให้ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อย่างพอคนมองว่าเราเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยค่ะเรากลัวไหมว่าคนจะรักเราน้อยลงแฟนคลับอะไรที่เคยติดตามเรามาก่อนหน้านี้
โอ้ จริงๆก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเพราะว่าแฟนๆของผมอะน่ารักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมก็เข้าใจเพราะว่าก็บอกทุกคนว่า ทุกคนก็มีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเองเราก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอย่างน้อยเรารู้ว่าโอเคเรามีกันและกันเป็นกำลังใจมันผมว่า ทุกคนก็คงเป็นนะแบบว่า ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนหรือว่าบางทีมันลุยแล้วรู้สึกว่าโดดเดี่ยวแต่อย่างน้อยเวลารู้ว่าเรามีใครสักคนที่คอย cheer up เราผมว่ามันก็ทำให้โลกมันง่ายขึ้น
เออพอมันยังมีคนที่เดินเข้ามาบอกว่าจีเล่นมุกจีบจีอะไรเงี้ยยังมีอยู่ปะ
ก็มีนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ก็มีครับ
เออ
แล้วเราทำยังไงอ่ะ
เรา
เพราะ
เพราะ
เพราะถ้า
เราต้องคีบอ่ะ
แต่ก่อนมันแบบเอ้ยมันสนุก
เพราะว่าถ้าถามไปปุ๊บจีจะต้องรีบตอบกลับมา
จีบจีแล้วมันสนุกเออ
react กลับมาแต่อันนี้คือจีก็แบบ
แต่ เราต้องคีบ
ไม่ต้องแบบ
ความ
ผมว่าอาจจะเป็นช่วงนี้ผมอ่องนอนน้อยนิดนึงเมื่อกี้ผมคุยกับพี่ๆผม
ใช่ใช่ใช่
เออ
แบบว่า
ยังไงดี
ผมคุยไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพูดไม่ทัน
เออ เออเออ
ไอ้สองหน่อ
อ่า
ครับ
คือเราหลุดไป
แล้วมันต้องจัดระบบความคิดเรายังไงว่า ชีวิตส่วนตัวชีวิตงานแล้วก็ชีวิตนักธุรกิจ
ผมว่า just go with the flow แบบว่าเจออะไรตรงหน้าก็
ไปต่อ
ประคองมันให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แล้วก็ อะไรที่มันไม่ได้อะไรที่ มันทำให้เรา อะไรที่มันทำให้เราแบบว่าหนักก็อาจจะ let go บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับโฟกัสแต่สิ่งที่จำเป็นคนที่รักแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่สำคัญในชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือคุณเมย์พาเราเครียดหรือเปล่า
อะไรนะครับ
คุณเมย์พาเราเครียดหรือเปล่า
คุณเมย์พาเราเครียด
โหไม่เลยพี่เมย์แบบว่า พี่เมย์เป็นคนที่ทำให้เข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นคอยสอนแนะนำเป็นที่ปรึกษาดีขึ้นด้วยซ้ำถ้าไม่มีพี่เมย์เนี่ยคงจะแย่กว่านี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พอเวลาเรามา เป็น part ธุรกิจการรับ บทมันต้องแบบเลือกมากขึ้นไหมว่าบทแบบนี้อาจจะ จะรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย
จะมีผลต่อภาพ
อ๋อจริงๆไม่เลยครับแบบว่า จิตวิญญาณความเป็นนักแสดงนี่มันแบบว่า
สูงไป
<laughs> มันยัง คือมันเป็นความ มันก็เป็นหนึ่งในความฝันอันสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังคงมองหาบทบาท ที่ ทำแล้ว ไฟ ลุกในดวงตาอย่างโชกโชนอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ผมว่าก็จะใช้ standard เดิมในการเลือกถ้าบทไหนที่สนุกผมก็พร้อมลุยแล้วก็ อยากใช้ชีวิตให้เหมือนทุกวันเป็นวันสุดท้ายอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่จีขอถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง
แต่
ครับ
น้องชาย
ครับ
วันที่เปิดตัวหลายคนก็วีดวัดกับน้องเราพาไปเปิด
กรี๊ดอ่ะเขากรี๊ดน่ะ
อ๋อครับ
เพราะหลายคนอึ้งว่าอุ้ยเราสนิทกับน้องเรามากแม้อายุจะแบบคนละรอบเราอะ
ใช่ใช่ครับใช่ก็ห่างกัน ประมาณ16ปีครับ ใช่ครับ
แต่ทำไมเราดูสนิทกันแบบไม่มีรอบหวานไม่มีรอบ
เพราะว่าช่วยที่บ้านเลี้ยงมาตั้งแต่เป็น baby เลยครับแบบว่าเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรอย่างงี้เลยแต่ว่า
เบบี
พอมาพูดตรงเนี้ยเขาโตแล้วเดี๋ยวเขาจะเขินไงเขาวัยรุ่นแล้วใช่เขาแพมเพิร์สอะไรอะไรเงี้ยเขาโตแล้วนะเท่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่เราก็ยังกอดเขายังแบบว่าฟัดเขาแม้เขาจะโต
ใช่ใช่ครับ ผมยังรู้สึกว่าตอนที่ผมหอมแก้มเขาตอนเขาขวบสองขวบเนี่ย เป็นยังไงตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นไอ้เจ้าก้อนคนเดิมผมจะยังหอมแก้มเขาต่อให้เขา
อ่า
แต่งงานมีหนวดแล้วอะไรผมจะหอมแก้มเขาเหมือนเดิม
แล้วถามเขาไหม
เอาไหมเออเขาโต
เขา
เราก็พูดเอง
แล้วว่า
ต้องการแบบนี้
เอง
อะไรเงี้ยเป็นหนุ่ม
หรือเปล่า
ถามเขาไหมลูก
อะไร
ไม่ต้องได้รับความร่วมมือครับผม
ไอ้ละ
จัดการเลย
ผมหอมฝ่ายเดียว
อ๋อ
ครับ
เออเขาเป็นไงบ้างพอเขาเหมือนโดนเปิดวาร์ปว่าเนี่ยคือน้องชายจีหล่อน่าจะเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ชิลๆนะอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลครับใช่เขาค่อนข้าง into กับพวก ฟิสิกส์ มากๆอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็เลยแบบว่า
เออ
ก็คือไม่มีแววด้านวงการบันเทิงเลยเหรอคะหรือว่าเขาสนใจไหมคะ
อืม ก็สนใจ art บ้างแต่ว่าเป็นงานอดิเรกพูดง่ายๆว่าไม่น่าจะมีอะไรไม่น่าจะมี ความสนใจที่เหมือนผมเลย ครับ
เขามีมาถามไหมกับเรื่องงานของเรากับการเป็นนักแสดง
ถามถามถามเขาก็ support อะไรเงี้ยพยายามให้กำลังใจเป็น supporter ที่ดีมากๆอะไรเงี้ยครับ
ชื่นชมพี่ชายยังไงบ้างคะกับพี่ชายเก่งขนาดนี้ทั้งหล่อทั้งแสดงนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
สาวกรี๊ด
เขาก็จะเขินๆไม่ค่อยกล้าชมมากแต่เวลาแบบว่าสมมุติว่าอนงเข้าอย่างเงี้ย ภาคสองผมก็มีเสื้ออนงใช่ไหมครับ เขาก็จะไม่พูดอะไรมากเขาก็แบบว่าพี่จีขอเสื้อเจมตัวนึงแล้วเนี่ยเขาอยู่ค่ายเขาก็ใส่เสื้อไปเข้าค่าย อะไรเงี้ยใส่โปรโมทให้
เป็นทีม support
ใช่ครับบางทีมากสุดก็แบบ ดีมากดีมากอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าไม่อายุไม่ได้เป็นระยะห่างกันแบบนั้น
ผมว่าความรักใช่ผมว่าแค่ความรักแหละพอมีความรักพอรักใครสักคน อย่าง 100%อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีสิ่งอื่นเป็นข้อจำกัด
แสดงว่าเขาคืออันดับหนึ่งเลยถ้าพูดถึงเรื่องความรักของจี ถ้าไม่นับแม่อะคือเขาอันดับหนึ่งสำหรับเราเลย
ครอบครัวใช่ครับใช่ก็จริงแล้วก็หลายคนบอกว่ารักรักทุกคนรักแม่รักน้องรักน้าปื้มคุณปู่พ่ออะไรอย่างเงี้ยก็รักทุกคน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ๆขอบคุณนะครับ
ค่ะ
วันนี้พี่ติจริงจัง
นี่เหมือนเป็นสารคดีชีวิตเลยเนี่ย
<laughs>